เพชรเล็บที่ไหนเพชรเล็บเพชรเล็บ
อ้ว โอเคโอเค
เพชรเล็บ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 จะกูเพชรเล็บ
ไม่โกรธแล้วไม่โกรธแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเลิฟเพื่อนเลิฟฟังมาหน่อยว่าฟังหน่อย้
เพชรเล็บ โอ้โห เอ ย
ตามเดียวได้อยู่
เฮ้ยเพชรเล็บดูหน่อยเพชรเล็บดูหน่อยเพชรเล็บดูหน่อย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 
ดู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 
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย ตีสองเนี่ยตีสองเนี่ยดูโอ้ยช่วยกูหน่อยไม่ใช่ดูแล้ว
ไปดูอยู่เฮ้ย ได้ว่ะเฮ้ย
ดูว่าไอ้จัดดูจริงด้วยมึงดูกูจริงด้วยเหรอเพื่อนเลิฟ
พี่มิกคนในเกมเรียก
แม่งเออเปิดไมค์ เปิดไมค์คุยคนดูก่อนฮัลโหลครับว่าไงครับลูกพี่ว่าไงครับฮัลโหล
ปิดแม่งเลยครับ
ผมชอบทุเรนพี่อะชอบทุเรนพี่ว่ะทุเรนกดทีเดียวได้เลยอะ
พี่ เขาเปิดเลย
แน่นอน
ติดตามช่องแล้วเนี่ยติดตามช่องแล้วเนี่ยพี่
สุดยอด ช่องรีมิกสุดยอดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ที่เจมโคเล่นนาคอสอะ
เอ้ยนี่รีมิกนะรีมิก offlane นะดูดีๆโดนแล้ว
เกมโผล่เลย
อ๋อ
ไม่เอาแล้วใช่ไหมดาวอ่ะไม่เอาแล้วใช่ไหม
เอาโทษครับโทษครับ
อะไรนะ
ผมฝากติดตามคนติดตามนะ
ผมมีอะไรจะบอกผมมีอะไรจะบอก
กดกระดิ่งไหมเนี่ย ว่าไงครับ
ผมซื้อแกงเขียวหวานมาหมูไก่ไม่มีเลยมีแต่มะเขือว่ะทำไงดีอ่ะมันมีแต่มะเขือ
ทำใจอะพี่
เงียบเลย
เฮ้ยเจมโคโดนผมตบนะพี่
บ้านขายข้าวแกงป่ะบ้านขายข้าวแกงหรือเปล่า
ไม่ ขายก๋วยเตี๋ยว
เออถ้าขายข้าวแกงอะถ้าทำแกงเขียวหวานอ่ะอย่าใส่แต่มะเขือใส่หมูใส่ไก่ไปบ้าง อ่ะดูในจอกูดิอ่ะเปิด
<laughs>
stream แล้วเข้ามาดูในจอดิมันมีแต่มะเขือ
โอ้ไม่เอา
ไปโมโหใครมาวะ
จริงผมมาชอบกินแกงเขียวหวานมากรู้กันไว้ตรงนี้นะรู้แล้วเหยียบกันไว้เลยนะ
ทำไมเจมโคโดนทุเรนไปหนักจังวะพี่ถามเขาหน่อยดิ
เกมโคโดนโทเลนไปหนัก
ไอ้เจมไงเจมเขาปรับให้เจมโคแบบตอนแรกเจมโคมันสามารถปรับ role ได้รู้ป่ะ ถ้าเราอยู่แบบอยู่วงในอ่ะเขาจะปรับได้เจมโคบอกว่าขอมากกว่าคนอื่น10
อ๋อ ไม่เหมือน
เท่าปกติเพราะว่าเหลือพ่อมันรวย
อ๋อไม่เหมือนพี่อะพี่กดทีเดียวได้เลยเนาะ
ผมดวงดีไงโดนแค่3,000เอง
เดี๋ยวพี่ โดน skin สีทองไปหนักนะ
เฮ้ยแต่ว่ารู้จริงรู้จริง
ไอชิ้นส่วนอะ
รู้จริงแต่แกงเขียวหวานอย่าใส่แต่มะเขือเข้าใจใช่เข้าใจเปล่า
สาม
เพื่อรีมิกพี่
เข้าใจไหมเนี่ยว่าอย่าใส่แต่มะเขือเนี่ยโมโหแล้ว
คุยกับลิง
รีมิกไงคนห้า
นะไม่คุยกูแกไปใส่มะเขือชัวร์
พี่ไม่เปิดทีมใหญ่อะ
ผมพูดจริงๆพูดจริงไม่ได้โกหกไม่ได้โกหกเฮ้ยไอ้มิกเอามาโวยวายแบบไม่ดูเรื่องเลยไม่ดูเลยเลยไม่ดูเลยเลย
เฮ้ยจังหวะนี้ทุเรนต้องอัปเดต
โวยวายไม่ดูเลยเลย ผมกินไก่ไป2 ชิ้นนะ
ให้พี่มิกป่าดิให้พี่มิกป่าดิ
นี่ไก่มีแค่นี้ที่เหลือมะเขือมะเขือมะเขือ
มะเขือล้วน
มึงใส่มาทั้งต้นปะเนี่ยเฮ้ยไก่ไม่อยู่เนี่ยแค่นี้เอง
ถึงชอบเลยเล่นเล่นมูหลาดให้เจมโคเล่นให้ด้วยนะ
มิกตาหน้ากด
เล่นมูหลาดสู้ไม่ได้
ได้เปล่ามีคนมึงด้วย
มีคลิปหนึ่งอะ
มะเขือเล่นแล้ว
เอาเงียบทำไมพี่มิก
แพนด้าบอกให้ว่าแพนด้า meta เนี่ยมาจริงเนี่ยตั้งใจเลือกมาเลย
อืมสุ่มเนาะ
สุ่มอะไรสุ่มอะไรถามจังเลยกูจะปิดไมค์เนี่ยแม่งเอ้ย
พี่มิกโอ้โหพี่อยู่แล้ว
มากับเพื่อนครับมากับเพื่อนแล้วก็เพื่อนของเพื่อนมากับเพื่อนชื่อไฉไล
อ๋อ
แล้วเพื่อนของไฉไลอ่ะก็มาเล่นด้วยผมมา3 คนครับผมปิดไม้นะ
มาสามคนแล้วไงพี่ผมมาสี่คนพี่อยู่มั่วเปล่า
เอาที่มา4 คนเดี๋ยวผมมาคนเดียว
<laughs> ใช่ใช่
โอเคโอเคสู้สู้สู้ผมปิดไม้ละ
ปิดไมค์ก็ถามจัง
กูจะได้เล่นไม่ได้
พูดเก่ง
เล่นอยู่ไม่ใช่แม่งถามกูทั้งเกมเลยนะกูเล่นไม่ได้เลยนะสวัสดีคนดู
เล็ก
4,300 คนด้วยนะครับผมใครอยากสนับสนุนนะครับ donate ค่านมลูกมาให้ผมได้นะครับผมใครไม่ donate นะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามหน่อยครับอยู่กันทั้ง 4,300 คนเอ้ยแพนด้ามาไงครับเนี่ย
เฮ้ยสนใจเอาผมไปแทนมีมาร์กได้นะ
คุยอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยคุยอีกแล้ว
ยังไม่
อะไรนะอะไรนะอะไรนะครับ
สนใจสนใจผมเอาไปแทนมีมาร์กได้นะ
ทำไมต้องแทนมีมาร์กอ่ะมีมาร์กไม่เก่งเหรอ
ฮะเก่งเกินไปครับ
อ๋อแล้วคุณน่ะคุณเก่งถ้าคุณเก่งผมเอามาแทนเลยเข้าทีมเลยใช้เส้นมาเลยโอเคป่ะโอเคป่ะ
ใส่เส้น
เส้นเล็กเส้นใหญ่อะ
เออเส้นใหญ่
เฮ้ยมีเพื่อน love
อ้าวเพื่อนอีกแล้ว
เพื่อนเลย
แกบอก
ว่าไงเพื่อน love ว่าไงเพื่อน
love
love
เออโหยแม่กูดูมึงทุกวันเลย
เฮ้ยว่าไงเพื่อน love ดูกูทุกวันเลย
เนี่ยพี่บอก รู้ พี่รู้ป่ะทำไมบุรีรัมย์ถึงแพ้
ชอบ
ทำไมวะอย่าบอกนะ
เพราะมีเฟิร์สวันอยู่ไงพี่
เฟิร์สวันเขา
คอมเมนต์แบบ
เปิดเฟิร์สวันเขา หาคนสอนอยู่อ่ะเขาโพสหาคนสอนอยู่อ่ะ
ระวังล่าง
แบงโกอ่ะ
เฟิร์สวันไปเล่นเฟิร์สวันไปเล่นดินดิสอะไม่ชนะได้ที่
ไอ้แดงแดง แดงแดง
จะ
สองอะ
แดงมาแล้วเนี่ยมึงคุยเลยกูเนี่ยเขาเบ็ดแดงแล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่เขาเบียดแดงแล้วแดงแดงหายยังพี่
ไปช่วยเพื่อน
แดงหายยังแดงหายยัง
เล่นมันดิเล่นมันดิ
เอาเอาตาย
แทง
ปล่อยให้มันโจ๊ะอยู่นั่นแหละ
เอาแทงเอาแทงแทงรี่ไม่มีที่ยืน
สวย
แม่งคุยจนไม่ได้เล่นเกมเลยเดี๋ยวกูจบแต่เดี๋ยวกูไม่เล่นแล้วเอาแม่งยืนบอกนั่งคุยกับมึงทั้งวันมึงจะได้ชอบไง
เฮ้ยใจเย็นเย็นเพื่อน love ใจเย็นเพื่อน love
ได้เลยเพื่อน love ได้เลยเพื่อน love
แลกเบอร์ไปเลย
เอาเลยพี่ผมให้
เหี้ยช่องว่ะเหี้ยเอ้ย
แลกเบอร์ไปเลย
ชอบมากเลยเพื่อน love เพื่อนชื่ออะไรอ่ะเพื่อน love
แลกเบอร์คุยกันไปเลย
เพื่อน love
ลูกพี่เชื่ออะไรอะพี่
ลูกพี่กูไม่มีลูกพี่เว้ย ไม่เคยเป็นลูกน้องใครจำไว้
ลูกของพี่ ลูกพี่คลอดลูกโอ้โหอาจารย์
ไม่มีลูกพี่
ลูกหมายถึงลูกดิลูกสาวลูกชาย
ลูกชายครับลูกชายก็พูดดีๆพูดให้มันแบบอย่ากำกวมดิลูกพี่ผมไม่มีไม่เคยเป็นลูกน้องใคร
พี่คลอดลูกแล้วอ่ะ โอเค เออ
หมดเลย
อ๋อ
เพื่อน love เพื่อน love ชื่ออะไรเนี่ยเพื่อน
ระวังนะตัวเล่นดัก
love
ชื่อเอ็มครับผม
ชื่อเอ็มอ่ะเพื่อน love
เออชอบดูรีมิกอ่ะ
ผมก็ชอบดูเพื่อน love เหมือนกันดูที่ไหนอ่ะ
เฮ้ย
ชอบดู
กายดูผมที่ไหนวะเพื่อน
ชอบดูรีมิกช่องจิตไงอ่ะ
เป็นไงเพื่อน love
ดูในช่องจิตไง
กายดูผมที่ไหนเพื่อน love
ผมชื่อมิกครับไอสัตว์เอ้ยเพื่อน love
มาเต็มเลยฮัลโหล
ทั้งนั้นเลย
อ่าฟอเรนติว่าว
เพื่อน love เพื่อน love เพื่อน love เพื่อน
ฟอเรนติว่าวฟอเรนติว่าว
love ด้วงอ่ะเฮ้ยลากโดนแล้ว
แกเย็นวะ
อ๋อโทษทีเพื่อน love
ไป
ฟอเรนลงมาดูดิฟอเรนลงมาเป็นหน้ายืนเคลียร์กลางเลย
เพื่อน love เอา เฮ้ยโทษทีโทษทีมัวแต่คุยโหเออจริงด้วยว่ะโปรเลนหายไปพักเนื้อ เพื่อน love ตัวดี
ไอ้เหี้ยคุยไม่พักเลย
เพื่อน love ช่วยหน่อยเพื่อน
โอ้ว่ะ
love เพื่อน love
โอเคโอเค
เพื่อน love เพื่อน love เพื่อน
ไม่โกรธแล้วไม่โกรธแล้ว
love เพื่อน love จะกูเพื่อน love เพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเลิฟเพื่อนเลิฟบังมาหน่อยว่าบังหน่อย
love โอ้โห เอ้ย ลอดช่องสิงคโปร์
พี่ผมบังให้แล้วผมบังให้แล้วพี่หลบออกทำไมอ่ะ
ครับไม่ต้องรับเอง
พี่ท่าเยอะ
ก่อน
ได้ผมรับเองได้
เยี่ยม
ไม่ต้องเสียเลือดเพื่อผมหรอก ไม่เคยขูดเลือดขูดเนื้อใคร
แล้วเมื่อกี้วิ่งมาข้างหลังผมทำไมอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย ขอบคุณคุณกระดอมมากครับผม20 บาทนะครับ
ดีครับผมนี่ค่านมลูก100ครับ
20 ดาว
โอ้มึงให้20 บาทบอก100มึงนี่มัน
รีมิกน้องถามแกเปล่า
อะไรนะครับเพื่อน love
น้องผมถามแก stream อยู่เปล่าเพื่อนเลิฟ
อ๋อเพื่อน
ตีมอยู่ตีมอยู่
love stream อยู่สิเพื่อน love นี่ตรงนี้เลย
อย่าเดินมา
เฮ้ยวันเดอร์เอาเลสบ้างวันเดอร์เอาเลสบ้างมาเลสมาเลสอย่าติ่มเกินอย่าติ่มเกินอย่าติ่มเกินกูจะตายอย่าติ่มเกินขึ้นสูงมาหน่อยเพื่อน
บอกให้ถ้า
love สูงมาอีกสูงสูงด้วงด้วงมึงกันแหละด้วงสูงขึ้นมาอีก เฮียต้องพูดชื่อแล้ว
ยิงไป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 
แม่งติ่มเกินเดี๋ยวกูก็ตายหรอก
ผมไม่ค่อยเก่งแกใจเย็นดิ FC ครับ
แก
แกวู่วามผมว่า
FC ได้
ผมไม่
เพื่อน love เลสขึ้นเพื่อน love เลสขึ้นเลสขึ้นเลสขึ้นเลสเลสด้วงเลสอย่าเพิ่งคุยตายตายแล้วเฮียตายแล้ว
พี่มิก พี่มิก พี่มิกผมให้กลางพี่
ให้เพื่อน love เอาแม่งดิ
ไอ้มิก
เพื่อน love มาดิเพื่อน love มาดิเพื่อน love มาดิเพื่อน love ช่วยกูดิ โอ้แสบเพื่อน love
เอ้ยเอ้ยฟอเรนไม่ตายได้ไง
เดี๋ยว
สวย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 เว้ยอีกนิดโดนปูโดนโอ้โหเฮ้ยคาถา
โอ้
โดนยังไงโดนยังไง
ดีคาถาดีปั๊มล่าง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 ปิดไกลอีกไปอีกปิดไกลอีกปิดไกลอีกปิดไกลอีก
ภาษาช่องรีมิกก็เนี่ย
สวย
โดนแตกแตกแตกดวงแตกเอง
ดีมากเพื่อน love เยี่ยม
เฮ้ยใครแตกวะมึงพูดใหม่เด้มึงพูดใหม่เด้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเขาอาจจะเข้าใจผิดโทษทีโทษทีเดี๋ยวผมแก้ตัวให้ มึงใครแตกที่ไหนดูดีๆก่อนพูดดิครับเดี๋ยวเขาก็โมโหหรอก
เออเพื่อนเลิฟ
ใช่ใช่
เออแกพูดไม่ผลว่าเพื่อนเลิฟ
ไง เป็นไง
เราขอโทษเราขอโทษเราขอโทษ
ขอบคุณรักนะ20 บาทครับเพื่อน love สูงหน่อยเพื่อน love
เมื่อไหร่พี่มิกจะแต่งงานรอบที่สองครับ
สูง โอ้โห
ไม่ต้อง
เดินตามผู้ใหญ่มาไม่ทัน
เฮ้ยเพื่อน love ดูหน่อยเพื่อน love ดูหน่อยดูเพื่อน
ตามเดียวได้อยู่
love ดูหน่อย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 
ตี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 
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย ตีสองเนี่ยตีสองเนี่ยดูโอ้ยช่วยกูหน่อยไม่ใช่ดูแล้ว
ไปดูอยู่เฮ้ย แก ได้ว่ะเฮ้ย
ดวงไอ้จัดดูจริงด้วยมึงดูกูจริงด้วยเหรอเพื่อน love
เฮ้ย
ไอ้แจกแกไม่ได้เพื่อนเลิฟ
มังกรตีพี่ตายมังกรตีพี่ตายมันไม่ตีพี่
เพื่อน love ไปไหนอะผมไม่ตีป้อมวะเย้ยกูไม่อยากเป็นเพื่อน
กูให้มึงเกมรับบอลให้มึงไงเพื่อนเลิฟ
love มึงเลย อ๋อโอเคได้เพื่อน love เท่าที
โอ้แกไม่ใจคอแก
ได้เพื่อน love เลสขึ้นเพื่อน love
เออกำลังไปเปิดเลยเปิดดิกำลังไปเปิด
อ๋อ
เพื่อนเลิฟ
ใช้ เปิด
เออไปวิ่งเอ๋
วิ่งครับไม่ได้ครับยืนจ่ออยู่ต่อไม่ได้แล้วผมจะรอดักคิวก็ไม่ได้ต้องให้ผมวิ่งหนี
รู้แล้ว
ได้มาป้อมบน
อืม
มาปืนมา
เพื่อน love เพื่อน love ดูนี่เพื่อน love
เออ
มายากลรู้จักมายากลปะ
เป็นเมจที่ดี
ดูอยู่ เอาเดี๋ยวเอ้ยกาวดิเลิฟ
เพื่อน love ช่วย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  ช่วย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 มาเด้มาเด้เพื่อน love ไปไง
กลัวอยู่ เลิฟ
เพื่อน love บอกดิว่าใคร offlane เก่งที่สุดวะในไทยอ่ะ
ไปแล้ว จริงจริงไปเลิฟ
ซัมเมอร์
ไม่แกเลย
ซัมเมอร์
เฮ้ย ผิดเพื่อน เฮ้ย ผิดเพื่อน
ต้องรีมิกเหรอครับรีมิกอยากเห็นรีมิกเล่น
หมุน
เล่นฟอเรนอะ
คนดู500บอทเปล่าครับ
เฮ้ย บอดแป้นแล้ว
รีมิกตั้งห้าได้ป่ะพี่
อะไรนะครับตั้งห้าไม่เอาครับไม่เอาขอเกมเดียวพอแล้วเพื่อนแล้วเกมเดียวพอแล้ว
โอ้ จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ยังไม่จบครับยังไม่จบยังไม่จบเฮ้ยมาครับสร้างห้าเลย
ยกเลิกติดตามช่องแล้ว ไม่ติดตามช่องนะ
สร้างห้าเลยสร้างห้าเลยมา add เพื่อนมา
เอาดิพี่เอาดิตัวเดียวอะเราสี่ตัว
ไปดิ
ดูเอ้ยมิกเปิดเพื่อนเลิฟมิก
add แล้ว เปิดโอ้โหเพื่อน เปิดอยู่แล้วครับเพื่อน love
เพื่อน
เรามากัน4คนแต่มึงแยกกูถอยเหรอเพื่อน love ผมเปิดอยู่แล้ว
ถอย ใจแกมันได้ป่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่สองสามตัวเนี่ย
Should have gotten that third midnight.
ขึ้นไปขึ้นไปกลางกลางดำ
แดงเกิดครับลูกพี่ ยาวเลยมันเดอร์อยู่
ไอ้เคลลี่อยู่ล่างครับ
ถอยก่อนนะกลางถอยก่อน
เออ
เอาอย่างเงียบสิอย่างเงียบสิ
อ้าว
ใจคอไม่ดีเลย
ให้กูพักหายใจก็ไม่ได้โหมึงเป็นคนยังไงวะเอาจากคุยกับกูตลอดเวลาเลย
ถอยมานี่ถอยมาดัก
เล่นเกมมึงเข้าใจเขาว่าเล่นเกมไหมไม่ได้มาคุย
ของบ่าวเพื่อนเลิฟของแม่งเลยไปแล้ว
เอาดิลูกพี่
ของ ถ้า เปิดเลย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 
เปิดแล้วไงพี่
เปิดอยู่เพื่อนเลิฟ
เปิดปล่อยบนเลยปล่อยบนเลยเล่นบนเลยเล่นบนเลย บนกลางบนกลาง
ได้เพื่อน
เกมนะโอมาเกมนะมันเปิดแหวนแล้วนะ
อ่ะเนี่ยเข้าได้
นี่ดวง
บนบนบนเอ้าทิ้งมังกรมาทำไมอ่ะกลางกลางกลางไม่เอาแล้วไม่เอากลาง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 เพื่อนเริ่มกลาง
รอซื้อมึงไงเพื่อนเลิฟ
ไม่เอาแล้ว ไม่เอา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 
กลางกลางกลางช่วยกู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 เพื่อนเพื่อนเพื่อน love เพื่อน love เพื่อน love
เฮ้ยปล่อยไว้เลยช่วยมีเพื่อนเลิฟหน่อย
เออเพิ่งรู้ตัวพวกมึง
วุ๊บ
มากูมากูมากูมา
นี่อ่ะ
สวยสวย
นี่อ่ะ
เมดลงแครี่ไว้เมดลงแครี่ไว้
เพื่อนเลิฟแกดูด้วยแกดูด้วยเพื่อนเลิฟ
ดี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  ปิดไม้นะปิดไม้นะผมปิดไม้นะผมจะไปเล่นเกมแล้วปิดไม้แล้วนะ
เพื่อนเลิฟ โอเคเพื่อนเลิฟ
โอ้อย่าเพิ่งปิดตีอย่าเพิ่งปิดตี
ไปไปไป
ตาเดียวเองเนี่ยคุยกับน้องหน่อย
ได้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 
กลางกลางกลาง
destroyed a tower.
งานมันแล้ว
มึงเอามาจากไหนวะเพื่อน love อ่ะเดี๋ยวคนดูก็พูดทั้งเกทั้งวันหรอก
นี่ อะไรนะ
ดูเยอะสัตว์หาล้านนะหาล้าน
อันนี้เอามาจากอันนี้ไง เอามาจากเฟิร์สวันอะ
เออ
เฟิร์สวันอะเรียกมิกเพื่อนเลิฟมิกเพื่อนเลิฟเรียกตังเลย
<laughs>
ไอ้เป็นแล้ว เจ็บแล้วคือ
เอ้ยเฮ้ยนี่
อะไร
เฮ้ยอะไรล่ะก็พูดมาสิเฮ้ยอะไรล่ะ
กระตุกกระตุกกระตุกเพื่อนเลิฟกระตุกกระตุกตกอยู่ตกอยู่ตกอยู่ใส่มาเลยใส่แม่งเลยนี่ยำนายด้วยไอ้สัตว์ยำโหลงเรียกว่ายำโหลงเข้าใจป่ะ
มาด้วยย่ำผมด้วย
ยำโหลง
ต้องเข้าใจด้วยคุณต้องเข้าใจด้วย
สาวเรียกมาอีกอ่ะเพื่อนเลิฟ
ยำหน้าย่ำลง
ผมมาแกผมเลยกลับเว้ย
ทั้งวันเลย
มายิงนี่ยิงนี่
ไอ้มิงโดดไปดิมิงโดดมิงโดด
กลับแล้ว เป็น
ไอ้เพื่อนใจเย็นหลอกหลอกหลอกเพื่อนเลิฟ
อ่ะเอามึงเนี่ยเอาใจยากนะ
เนี่ยดูดิดูดิ
นี่ไงต่อยไหมไงเพื่อน
ดูดิดูดิ
ไงมันต้องงั้น
ดูดิโอ้โห เรียกขยับ
เฮ้ยเพื่อนเลิฟต้องงั้นเว้ย
ตีป้อมตีป้อมหน่อยเพื่อนแลบ ตีป้อม
ตีดิแทงอยู่
เจ็บนะเจ็บนะ <laughs>
Should have gotten that third midnight snack.
ทำไมเสียงท้อใจอ่ะ
เออช่วยด้วยคนเลยมาเอ้ย
ดีดีเราช่วยเหลือกัน
กูเรียกเฉยเรียกเฉยเพื่อน
เฮ้ยเราช่วยเหลือกันดีว่ะสุดยอดว่ะเรา
ล องเชิงว่า รักกันจริงเปล่า
รักกันจริงรักจริงตายแทนได้ตายแทนได้รักกันจริงตายแทนได้
เฮ้ยถอยดีกว่าไหม โอ้เพื่อนเลิฟ
ขอบูขอบูขอบู
เฮ้ยรักกันจริงเปล่ารักกันจริงก็ต้องให้ดิอะไรวะ
โอ้ยโอ้โหรักกันไม่จริงนะเนี่ยโอ้โห
Is it breakfast time yet?
ตายตายตาย
ไปไหนเนี่ยเอา dark เหรอรอ dark เหรอ
มิกดีใจเขาไม่เยอะเลยมิกเพื่อนเลิฟ
คุยว่าไงให้จะคุยกับกูทั้งวันเลยเล่นเกมเล่นเกมกูมาเล่นเกม
ไอ้เหี้ยพูดแม่ง
แกเรียกเก่ง
คุยก่อนดิ ขนาดพี่เปิด stream พี่ยังพูดได้เลย
วะ
เออก็ผมคุยผมต้องคุยกับคนดูด้วยเดี๋ยวคนดูเหงา
แกเรียกเก่งจริงวะ
เนี่ยคนดูเหมือนกันผมดูพี่เล่นอยู่เนี่ย
มานี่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 เฮ้ย
เดี๋ยว
เพื่อนแล้วเพื่อนแล้วดูด้วยดูดิดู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 
ดูอยู่เพื่อนเลิฟไอ้ดาวเลิฟ
เออ
หมูไม่โดน
เนี่ยแกอ้าวเหี้ย
หมูไม่โดน
แม่งถ่ายแปดไอ้สัตว์
โอ้ จัดดูอย่างเดียวไม่ช่วยกู
เอาแม่งเนี่ยเอาแม่ง
นี่ไงภาพเนี่ย
เลยบอกดูก็ดูจริงว่ะเพื่อนเลิฟ
เออ
ได้จบได้
โอ้เพื่อนเลิฟโอ้แกแม่งใจคอ
ฮัลโหล
สายแม่งเดียวโหหลอกหลอกไว้หลอกเฮ้ยหลอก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 
ใส่ไปดิใส่ไปดิจะหลอกอะไรวะ
โอ้โห
โอ้คนหลอก
เล่นกับรีมิกต้องสามทางเล่นกับรีมิกต้องสามทาง
สามทางอะไรไม่เอาเพื่อนเลิฟไม่เข้ากูเข้าแล้วไม่เข้ากูโยนแล้วกูบอกให้
เออไปไปลุยไปลุย
เข้าเข้า
ลุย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 
เข้า เข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่าฮะ
เออเห็นปะเข้าใจปะล่ะ
สวยเพื่อนจบแล้วเว้ยแล้วพ้นจากพวกมันแล้วเว้ย เอาได้ยินเหรอโทษทีโทษทีนึกว่าจบแล้วไม่ได้ยินโทษที เก่งมากครับเก่งดีใจมากดีใจมากดีใจมากที่ได้เล่นด้วยกันครับ
5 more minutes.
easy เกินไปป่ะ
Please.
น่าจะ easy เกินอะนะว่าไง
ดิ๊ก ไอ้ดิ๊กไม่เปิดมาไอ้ดิ๊กน้อง
เด็กไอเด็ก
ไอ้จบ
เด็กเด็กผมต้องรีบออกจากห้องก่อนครับเพราะว่าพ้นจากพวกมันแล้วโอเคฮ่าชื่นใจอย่างงี้ชื่นใจชื่นใจ
ดิ๊กได้ยินไหม
ได้ดาวแล้วก็ปวดหัวไปเลยเชื่อไหมถ้าผมเจอแบบนี้อ่ะ5 เกมต่อวันอ่ะกูเอ๋อเลยนะจริงๆ